เที่ยวกทมสุดปังเปิดแหล่งฮิตกรุงเทพที่ต้องเช็คอินค่ะ ชาวเน็ตพูดถึงมากสุดเยาวราชยังติดอันดับอยู่นะคะ ดาต้าเซ็ตชวนส่องจุดเช็คอินท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร ที่ถูกชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงบนโลกออนไลน์มากที่สุดค่ะ พบสุขุมวิทพูดถึงมากกว่า 33% ส่วนสยามเยาวราชยังติดอันดับค่ะ วันที่ 15 ตุลาคมค่ะที่ผ่านมาบริษัท ดาต้าเซ็ต จำกัดได้รวบรวมข้อมูลจากโซเชียลมีเดียผ่านเครื่องมือ DXT 360 ระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา เพื่อติดตามความคิดเห็นในสังคมออนไลน์ หรือ Social Listening เกี่ยวกับความสนใจในการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร จากการสำรวจค่ะการพูดถึงย่านท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครนั้นบนสื่อออนไลน์ค่ะ พบว่าแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพที่ถูกพูดถึงบนสื่อออนไลน์มากที่สุดคือสุขุมวิทค่ะ ซึ่งมีมากถึง 33% เลยทีเดียว ซึ่งรวมไปถึงโซนทองหล่อเอกมัย ด้วยความที่เป็นพื้นที่ใจกลางเมือง ศูนย์รวมไลฟ์สไตล์สุดทันสมัย ทั้งแหล่งช้อปปิ้ง ประกอบด้วยห้างสรรพสินค้าชั้นนำ แถมรายล้อมด้วยโรงแรมหรูค่ะ การเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า BTS พร้อมสวนสาธารณะใจกลางเมือง อย่างสวนเบญจกิติค่ะสำหรับนักวิ่งและคนรักสุขภาพ รองลงมาค่ะได้แก่พระนคร ซึ่งมีมากถึง 27.8% ค่ะ เป็นย่านเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทางประวัติศาสตร์ ศาสนสถาน และแลนด์มาร์คที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้ว วัดโพธิ์ วัดสระเกศ หรือภูเขาทอง เสาชิงช้า รวมถึงถนนข้าวสาร และท่ามหาราช ซึ่งล้วนเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวค่ะ ส่วนสยามค่ะ 8.6% ศูนย์กลางการช้อปปิ้งและไลฟ์สไตล์ของคนเมือง โดดเด่นด้วยห้างสรรพสินค้าชั้นนำ อย่างสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ และสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์ อาทิหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซีไลฟ์แบงคอก ที่เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าค่ะ เยาวราช 7.9% ค่ะ เอาใจสายกินหรือสตรีทฟู้ดที่ไม่เคยหลับไหล สายถ่ายรูปเนี่ยต้องหลงรักสถาปัตยกรรม ตึกแถวโบราณสุดคลาสสิกค่ะ โดยเฉพาะถนนทรงวาด รวมถึงวัดมังกรกมลวาดหรือวัดเล่งเน่ยี ศูนย์รวมศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ ส่วนรัชดาห้วยขวางอยู่ที่ 7.3% เป็นหนึ่งในแหล่งแฮงเอาท์ยอดนิยม โดยเฉพาะผู้ที่ชอบเที่ยวกลางคืน แหล่งรวมร้านค้าเดอะสตรีทรัชดา ร้านอาหารและผับบาร์ ตอบโจทย์สายช็อปสายกิน หรือสายนั่งชิลค่ะ เหมาะกับการนัดพบเพื่อนฝูง ส่วนลาดพร้าวค่ะอยู่ที่ 5.7% แหล่งไลฟ์สไตล์ครบวงจรอีกแห่งในกรุงเทพค่ะ มีทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์ รวมถึงตลาดนัดจตุจักรค่ะ สวนรถไฟสำหรับการพักผ่อนในวันสบายๆค่ะ เหมาะกับนักท่องเที่ยวงบจำกัดที่ต้องการสัมผัสวิถีกรุงเทพ ส่วนสีลมสาทรค่ะ อยู่ที่ 3.2% มีทั้งไนท์ไลฟ์ค่ะร้านอาหาร fine dining และบาร์บนตึกสูง เพื่อชมวิวเมืองอย่าง rooftop bar ที่ตึกมหานครค่ะ รวมถึงวันแบงคอกและสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ในกรุงเทพมหานคร อย่างดุสิตเซ็นทรัลพาร์คค่ะ สวนลอยฟ้าจุดถ่ายรูปสวยๆ พื้นที่สีเขียวใจกลางเมืองค่ะ ส่วนดุสิตอยู่ที่ 4.5% ค่ะ เต็มไปด้วยบรรยากาศร่มรื่น รายล้อมด้วยพิพิธภัณฑ์ และสถาปัตยกรรมเชิงประวัติศาสตร์ ทั้งวังปารุสกวัน วัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนาราม พระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ